สวัสดีค่ะ ดิฉันนกดานิตาเทียบโพนักวิชาการเผยแพร่ชำนาญการ ขอนำท่านเข้าสู่รายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ พบกันในตอนใช้ยาและสมุนไพรอย่างไร ไม่ให้ไตเสื่อม ปัจจุบันพบว่าคนไทยป่วยด้วยโรคไตเรื้อรังกันมาก ซึ่งส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และที่สำคัญคือการใช้ยาและสมุนไพรที่ทำอันตรายต่อไต โดยคนไข้ไตที่เกิดจากการควบคุมโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงไม่ได้ พบว่าส่วนหนึ่งเกิดจากการไม่ใช้ยาตามคำแนะนำของแพทย์ เพราะเชื่อว่าการรับประทานยามากๆจะทำให้ไตพัง ซึ่งไม่ใช่ยาทุกชนิดที่รับประทานเข้าไปแล้วจะไปมีผลต่อไต วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิงมายุรีตั้งเกียรติกำจาย จากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและจากสมาคมเภสัชกรรมชุมชนแห่งประเทศไทย การใช้ยาจำนวนมากเป็นสาเหตุทำให้ไตเสื่อมจริงหรือไม่อย่างไร
ไม่จริงคนไข้ที่เป็นเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงจำเป็นจะต้องรับประทานยาเป็นประจำสม่ำเสมอ
ค่ะ
มิฉะนั้นไตจะเสื่อมจากการที่ไม่ได้รับประทานยาเพราะไม่ได้รับประทานยาความดันสูงขึ้นไขมันสูงความดันสูงไตจะเสื่อมเพราะฉะนั้นยาสำหรับโรคเรื้อรังจำเป็นต้องรับประทานเป็นประจำสม่ำเสมอและไม่ได้ทำให้ไตเสื่อมแต่ช่วยชะลอไตเสื่อมแต่ยาที่ห้ามใช้มีพิษต่อไตเนี่ยจะทำให้ไตยาชุบแก้ปวดนะคะสมุนไพรเช่นผงจินดามณีผสมสเตียรอยด์เพราะฉะนั้นยาที่มีพิษต่อไตเท่านั้นที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้ผู้สูงอายุแม้ว่าไม่ได้เป็นโรคไตก็ต้องหลีกเลี่ยง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะอ๋อค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ ยาแก้ปวดที่เป็นอันตรายต่อไตพบปัญหามากที่สุดคือยากลุ่มไหนเป็นกลุ่มอะค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า NSAID กลุ่มหนึ่งเรียกว่า
ผู้ฟัง
Coxib เป็นแคปซูลคาดสีเหลืองๆกลุ่มยาแก้ปวดแก้อักเสบไม่ใช่พาราเซตามอลพาราเซตามอลใช้แก้ปวดได้ปลอดภัย
อ๋อ กรณีที่มีผู้ป่วยด้วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคไตเรื้อรังที่จำเป็นต้องได้รับยาหลายขนาด จะต้องทำอย่างไรเพื่อไม่ให้มีผลต่อไต
ข้อสำคัญคือรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งห้ามเพิ่มขนาดยาเองหรือลดขนาดยาเองถ้ารับประทานแล้วมีอาการผิดปกติเช่นคนไข้เบาหวานทานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
น้ำตาลในเลือดต่ำมันก็แจ้งแพทืย์แพทย์ก็จะลดขนาดยา
อ ม อ๋อค่ะ
ถ้ารับประทานไปแล้วปัสสาวะบ่อยมือเท้าชาตามัวแจ้งแพทย์ฉะนั้นต้องแจ้งแพทย์ปรึกษาแพทย์เป็นหลักถ้ามีผลข้างเคียงจากยาหรืออะไรแต่สำคัญคือต้องรับประทานยาเป็นประจำสม่ำเสมอถ้าเกิดลืมทำอย่างไรถ้าลืมเป็นยามื้อเช้าได้เรารีบทานเลย
ค่ะ ตอนนี้คนพูดถึงถั่งเช่ากันมาก อยากให้อาจารย์บอกเล่าถึงคุณสมบัติสรรพคุณของถั่งเช่า
ก่อนอื่นก็ขอเล่าก่อนว่าถั่งเช่ามี2ประเภทเป็นถั่งเช่าทิเบตกับถั่งเช่าสีทองถั่งเช่าทิเบตเป็นเชื้อราที่ไปติดเชื้อในหนอนเขาก็ไปเจริญเติบโตในหนอนแล้วก็อยู่ในดินพือหน้าหนาวเขาจะตายพอเข้าหน้าร้อนเขาก็จะโตออกมาเป็นเหมือนหญ้าเป็นเห็ดออกมาค่ะมันก็ผสมกันเป็นเชื้อราหนอน
ค่ะ ค่ะ อ ม ที่ ค่ะ
แล้วก็โตขึ้นมาเป็นเห็ดเป็นถั่งเช่าทิเบตซึ่งทางแพทย์แผนจีนบอกเลยว่ามีสรรพคุณทางยาบำรุงร่างกายเป็นยาอายุวัฒนะจะใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์แผนจีนเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์ โอ้อย่างงี้ ค่ะ ค่ะ
ถ้าสนใจใช้เพื่อเรื่องของการรักษาโรคบรรเทาป้องกันโรคปรึกษาแพทย์แผนจีนจะได้ประโยชน์และปลอดภัยแล้วก็จะใช้ตรงกับสรรพคุณที่เราต้องการส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือถั่งเช่าสีทองเนี่ยเนื่องจากถั่งเช่าทิเบตเนี่ยราคาแพงมากจีนเลยมีเทคโนโลยีเพาะถั่งเช่า
ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ อีกสายพันธุ์ อืม
เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะก็เป็นถั่งเช่าสีทอง
อ๋อ แล้วเป็นยังไงบ้างคะพันธุ์สีทองกับพันธุ์ทิเบต
พันธุ์สีทองมีงานวิจัยในสัตว์ทดลองในหลอดทดลองว่าอาจจะบำรุงร่างกายได้แต่งานวิจัยในคนยังมีข้อจำกัดเรื่องคุณภาพงานวิจัย
มัน ค่ะ อืม
ความน่าเชื่อถือของงานวิจัยยังต้องรอการศึกษาต่อไปจะมีประโยชน์ในการรักษาโรคป้องกันโรคมากน้อยแค่ไหนทางเช่าทิเบตมีงานวิจัยของทางจีนของทางแผนปัจจุบันที่มีงานวิจัย
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็ดูมีแนวโน้มว่า
จะ
จะได้ประโยชน์ในการเรื่องสุขภาพถ้าเราอยากทราบว่าเป็นสายพันธุ์อะไรข้อหนึ่งก็เราก็ดูที่ฉลากเขียนว่าอย่างไรสองเราดูส่วนประกอบมันจะมีความแตกต่างกันก็คือถ้าเป็นถั่งเช่าทิเบตมีสารสำคัญเขาเรียกว่าอะดีโนซีนเยอะ
ได้ประโยชน์กว่า ยังไงดีคะอาจารย์ <chuckles> อืมค่ะ อื ม
ค่ะแต่ถ้าเป็นถั่งเช่าสีทองสารสำคัญที่เยอะก็คือคอร์ดิซิปิน
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ยินในโฆษณาก็มีสารคอร์ดิซิปินเยอะก็มีแนวโน้มเป็นสารสกัดคอร์ดิซิปินสูงยิ่งสูงยิ่งอันตรายนี่ต้องระวัง
อันนี้ได้ยิน คอดิสปีน ถั่งเช่าเนี่ยต้องมีข้อควรระวังอย่างไรบ้าง
ทางจีนที่เขาทานบำรุงร่างกายทานเป็นอาหารจะทานช่วงหน้าหนาวต้มเป็นซุปหรือเป็นชาชงชารับประทานเขาไม่ทานทุกวันเช่นอาจจะ
ค่ะ ค่ะ เป็นช่วง
อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งเพื่อบำรุงร่างกาย
ช่วงหน้าร้อนก็จะไม่แนะนำให้ทานใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่แนะนำเลยเพราะว่าความดันอาจจะขึ้นได้เพราะตัวนี้
ความดันจะขึ้น
มีฤทธิ์ร้อนเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ร่างกายเนี่ยมีฤทธิ์ร้อนต้องระวังอาจจะเกิดผลเสียได้ประเด็นเสริมที่คือเผอิญเราเจอคนไข้โรคไตแล้วใช้ถั่งเช่าแล้วทำให้ค่าไตแย่ลงเจอ10
อืม ใช่ มีเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะอาจารย์ อาจารย์เป็นไงบ้างคะ
กว่าส่วนใหญ่คนไข้ไตแล้วก็มีผู้สูงอายุค่าไตแย่ลงพอหยุดใช้ค่าไตดีขึ้นแต่บางคนหยุดใช้แล้วต้องฟอกไตนี่ก็เจอหลายเคสเหมือนกัน
อืม โอ้โฮ ข้อควรระวังในการทานถั่งเช่ามีอะไรบ้างคะ
ขอเริ่มก่อนว่าจะทานขนาดเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยถ้าเป็นถั่งเช่าที่ไม่ใช่สารสกัดก็รับประทานขนาด 1-3 กรัมต่อวันจะปลอดภัยแต่ไม่แนะนำให้ทานเป็นประจำทุกวันอาจจะทานอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละ
ค่ะ
2-3 ครั้งแล้วก็เว้นช่วงที่อากาศร้อนจัดนะคะ เพื่อจะได้ไม่เกิดเรื่องของความดันอาจจะขึ้นได้บางคนใช้แล้วก็อาจจะมีอาการไม่พึงประสงค์หรือผลข้างเคียงพบได้เช่นบางคนใช้ไปแล้วท้องเสีย
ค่ะ
บางคนจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือปากแห้งแต่สำหรับคนไข้โรคไตหรือผู้สูงอายุที่ไตทำงานลดลงก็ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้หรือถ้าจะใช้ก็ต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเพราะว่าคนไข้ที่ใช้พวกสารสกัดถั่งเช่าสีทองแล้วก็ชาชง
ค่ะอาจารย์
ถั่งเช่าแล้วก็ผสมในกาแฟเป็นถั่งเช่าบดใส่แคปซูลกลุ่มนี้กินแล้วค่าไตแย่ลงเพราะฉะนั้นคนไข้โรคไตเนี่ยควรหลีกเลี่ยงต้องระวังคนไข้กลุ่มอื่นคนไข้ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ ไม่ได้ช่วยอะไร ค่ะ กลุ่มอื่นนะคะอาจารย์
ก็เป็นโรคภูมิคุ้มกันถั่งเช่าช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน
อืม ค่ะ
บางคนก็ทานเพื่อจะได้แข็งแรงมีภูมิคุ้มกันเยอะทีนี้คนไข้ที่ภูมิคุ้มกันเยอะเช่นคนไข้ SLE คนไข้ที่ภูมิต้านทานเนื้อเยื่อตัวเอง แล้วก็โรคปลอกประสาทอักเสบโรครูมาตอยด์กลุ่มเนี้ยภูมิคุ้มกันร่างกายเขาเยอะอาการเขาก็จะแย่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าทานถั่งเช่าเข้าไปอาการจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะคะและยาที่คุณหมอให้เป็นยาที่จะทำให้กดภูมิคุ้มกัน
ยิ่งแย่ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นถ้าคนไข้ที่ได้ยากดภูมิคุ้มกันไปใช้ถั่งเช่าถั่งเช่าก็จะไปตีกับยากดภูมิคุ้มกัน
อ๋อ
ทำให้ยาใช้ไม่ได้ผลกลุ่มนี้ต้องหลีกเลี่ยงการใช้เลยที่ต้องระวัง ถั่งเช่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทิเบตหรือถั่งเช่าสีทองพอรับประทานเข้าไปมันจะสลายตัวแล้วจะให้กรดยูริกได้ฉะนั้นถ้าทานเยอะๆกรดยูริกก็อาจจะสูงต้องระวังในผู้ป่วยโรคเกาต์กับคนที่มีกรดยูริกในเลือดสูงแล้วก็คนที่ใช้ยาเป็นประจำเช่นยาแอสไพริน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยาพวกนี้มันจะทำให้ลดการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดแล้วก็ยาวาฟารินหรือยา
ค่ะ
โคลพิโดเกลที่คากิหลอกกลุ่มพวกนี้ทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีเลือดเหลวทีนี้ตัวถั่งเช่าก็มีฤทธิ์เดียวกันอันถ้าทานด้วยกันฤทธิ์มันอาจจะเยอะเกินไปเช่นเราไปถอนฟันอาจจะทำให้เลือดไหลแล้วไม่หยุดหรือเราเกิดอุบัติเหตุเลือดจะหยุดยากอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องระวังเนื่องจากยังไม่มีข้อมูลด้านความปลอดภัยก็คือ
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อไหลไม่หยุด ค่ะ ค่ะ
หญิงให้นมบุตรหญิงตั้งครรภ์แล้วก็ในเด็กตัวถั่งเช่าเป็นสารที่มีฤทธิ์ทางยาเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง
อืม ค่ะ อืม มีสมุนไพรใดบ้างที่ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังห้ามกินเนื่องจากอาจทำให้ไตวายเฉียบพลันได้
ขอแบ่งเป็นกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เช่นหญ้าหนวดแมวกระเจี๊ยบแดงอ้อยดำอ้อยแดงกลุ่มนี้มีฤทธิ์ขับปัสสาวะช่วยชะลอไตเสื่อมได้จริงไหมไม่จริงคนไข้โรคไตจะได้ยาขับปัสสาวะอยู่แล้วพอไปใช้ชาชงขับปัสสาวะต่างๆมันไปตีกันยิ่งขับปัสสาวะเยอะพอขับปัสสาวะเยอะเลือดไปเลี้ยงที่ไตลดลงไตขาดเลือด
ค่ะ ค่ะ ชะลอ <chuckles> อื ม อ๋ออืมค่ะ อืม ไตขาดเลือด
พอไตขาดเลือดไตวายเพราะฉะนั้น
ที่เขาเรียกไตแห้งเปล่าค่ะ
ถ้ารับประทานพวก สมุนไพรที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะต้องดื่มน้ำเยอะๆ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่ผู้สูงอายุชอบใช้ก็คือปวด สมุนไพรที่มีฤทธิ์แก้ปวดต่างๆ
ค่ะ
เช่นเถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อน สารสกัดขมิ้นชันเนี่ยคนละแบบกับขมิ้นชันสารสกัดขมิ้นชันมีฤทธิ์แก้ปวด
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าขมิ้นชันที่เป็นผงมีฤทธิ์ขับลม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวสารสกัดขมิ้นชันเถาวัลย์เปรียงเถาเอ็นอ่อน
ค่ะ
ถังก็มีฤทธิ์แก้ปวดด้วย พวกนี้มีกลไกการออกฤทธิ์เหมือนยาแก้ปวดแก้อักเสบแผนปัจจุบันเลยเพราะฉะนั้นหนึ่งถ้าเราใช้กลุ่มนี้ร่วมกับ
ค่ะ อ๋อ เหมือน อ๋อค่ะ
NSAID ด้วยก็ตีกันอีกไตวาย
ค่ะ ตีกันนะคะคุณผู้ฟัง
เยอะขึ้น 2 ใช้สมุนไพรเดี่ยวๆแก้ปวดถ้าใช้เยอะไปก็ไตวายได้อีกกลุ่มหนึ่งจะชอบโฆษณาว่าชะลอไตเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
เช่นปอบิดหญ้าไผ่น้ำพลูคาว
อาค่ะ ค่ะ
น้ำลูกยอกลุ่มนี้ ไม่ช่วยชะลอไตเสื่อมแต่ทำให้ไตวายได้
อืม อยากใช้สมุนไพรต้องมีข้อมูลอะไรบ้างก่อนตัดสินใจใช้คะเพื่อให้ปลอดภัย
ข้อที่1ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราใช้เพื่ออะไร ถ้าใช้เพื่อรักษาโรคต้องปรึกษาแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยแผนจีนหรือแพทย์แผนปัจจุบันถ้าจะใช้รักษาโรคแต่ถ้าสมุนไพรที่ขายในท้องตลาดเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
ORYO. ไม่ได้รับรองสรรพคุณบรรเทาบำบัดป้องกันรักษาโรคเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถ้าใช้เพื่อบรรเทาอาการเล็กๆน้อยๆบำรุงร่างกายเล็กๆน้อยๆต้องดูก่อนมีงานวิจัยในคนรับรองไหมว่าได้ประโยชน์อันนั้นจริงอันนี้เป็นข้อที่2
ค่ะ การ
3มีข้อห้ามใช้ไหม เช่นมีโรคประจำตัวอะไรไหม คนไข้โรคไตโรคตับห้ามใช้สมุนไพรตัวนี้หรือเปล่าไม่ได้เป็นหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตร
ค่ะ
หรือเป็นเด็กที่ไม่มีงานวิจัยว่าใช้แล้วปลอดภัย
ค่ะต้องอ่านฉลากด้วยไหมคะอาจารย์อ่าน
อ่านฉลากด้วยแล้วก็ขนาดวิธีใช้ให้รับประทานตามที่ฉลากกำหนด เพราะในฉลากอย.คำนวณมาแล้วว่าจะมีปริมาณสารอาหารที่พอดีปลอดภัยไม่มากเกินไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ ควร อ๋อค่ะ
ควรจะทานตามที่ฉลากแนะนำสุดท้ายก็คือทานเฉพาะช่วงที่เราต้องการเสริมอาหาร ไม่แนะนำให้รับประทานติดต่อกันทุกวันเกิน 3 เดือน
หากพบการแชร์หรือโฆษณาการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อรักษาโรคไตได้ผู้ป่วยควรจะเชื่อหรือไม่อย่างไรคะ
ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทย แผนจีน ตะวันตกที่เป็นสมุนไพรยังไม่มีงานวิจัยในคนรับรองว่าช่วยชะลอไตเสื่อม เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อช่วยชะลอไตเสื่อมทำอย่างไรเนาะหนึ่งก็คือพวกสมุนไพรหลีกเลี่ยงการใช้
คุยได้เลยค่ะอาจารย์
ถ้าจะหวังผลชะลอไตเสื่อมเนี่ยไม่มี 2 ยาที่จำเป็นต้องใช้ก็คือยาลดความดันเบาหวานไขมันต้องรับประทานเป็นประจำสม่ำเสมอจะช่วยชะลอไตเสื่อมได้ข้อที่
อืม
3 อย่าใช้ยาแก้ปวดแก้อักเสบจะทำให้ไตเสื่อมไวมาก และเวลาปวดทำอย่างไรพาราเซตามอลใช้ได้ ถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลก็อาจจะเป็นพวกเจลพริกน้ำมันไพลน้ำมันเหลือง
ค่ะ
พวกนี้ใช้ได้หมด ถ้าไม่มีข้อห้ามใช้นี้ก็จะได้ผลแล้วก็ปลอดภัย
อืม
หรือบางคนก็อาจจะฝังเข็มพวกนี้ก็จะช่วยได้แล้วก็ไม่มีผลต่อไต สุดท้ายของเรื่องชะลอไตเสื่อมก็คือเรื่องอาหารเค็ม ควรรับประทาน
ห้ามเลยนะคะคุณผู้ฟังเรื่องทานเค็ม
ค่ะอาหารรสจัดรสเค็ม
ยาลดความดันเบาหวานไขมันช่วยชะลอไตเสื่อมใช่ไหมคะ
ทำไมถึงช่วยชะลอไตเสื่อม ถ้าเราทานยาความดัน ยาความดันจะช่วยลดโปรตีนรั่วในปัสสาวะ พอความดันดีไตก็จะไม่เสื่อม
อืม
พอน้ำตาลดีไตก็จะไม่เสื่อม พอไขมันดีไตก็จะไม่เสื่อมเลือดก็จะไปเลี้ยงที่ไตดี
อืม แนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ยาและสมุนไพรอย่างไรไม่ให้ไตเสื่อม
ถ้าคนไข้มีโรคประจำตัวความดันเบาหวานไขมันก็ต้องรับประทานยาเป็นประจำสม่ำเสมอ อย่าหยุดยาเองอย่าปรับเพิ่มยาหรือลดยาเอง
ค่ะ
เรื่องของสมุนไพรผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
ยังไม่มีงานวิจัยรับรองว่าตัวไหนช่วยชะลอไตเสื่อมได้ เพราะนั้นก็ไม่แนะนำให้ใช้สำหรับชะลอไตเสื่อม แต่ถ้าจะใช้ สำหรับอย่างอื่นเช่นเจ็บคอใช้ฟ้าทะลายโจรใช้ได้ปลอดภัย
ค่ะอาจารย์ อืมค่ะ
ท้องอืดปวดท้องอยากจะใช้
ขมิ้นชันได้ไหมคะอาจารย์
ขมิ้นชันใช้ได้ปลอดภัย แล้วก็เรื่องของการควบคุมอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารเค็ม
<laughs> ค่ะ
อาหารหวาน อาหารมัน แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆวันหนึ่งอย่างน้อย 2 ลิตร
สรุปได้ว่าลดปริมาณการใช้ยาและสมุนไพรที่ไม่จำเป็นก็ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งหรือหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับยาที่รับประทานอยู่ว่าซ้ำซ้อนกันหรือมีผลต่อการทำงานของไตหรือไม่ในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังก็ควรไปพบแพทย์เป็นประจำนะคะไม่ควรซื้อยาหรือสมุนไพรรับประทานเองอย่างต่อเนื่องสุดท้ายดิฉันขอขอบคุณอาจารย์มยุรีเป็นอย่างสูงที่มาให้ข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับการใช้ยาและสมุนไพรอย่างไรไม่ให้ไตเสื่อมในวันนี้อย่าลืมติดตามข้อมูลสาระดีๆกับรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพกันต่อในตอนหน้ารับรองมีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคยและอย.ยังมีช่องทางบอกเล่าข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพผ่านทาง LINE YouTube Facebook Twitter Instagram ในชื่อภาษาอังกฤษว่า FDA Thai วันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ